ขอต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง เฮลั่นรางวัลที่ 1 มาแล้ว รับ 48 ล้าน ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกาศรางวัลประจำวันที่ 16 มีนาคม 65 รางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท 737867 เลขหน้า 3 ตัว 2 รางวัล รางวัลละ 4,000 บาท 349985 เลขท้าย 3 ตัว 2 รางวัล รางวัลละ 4,000 บาท 989788 เลขท้าย 2 ตัว รางวัลละ 2,000 บาท 03 ล่าสุดทำเอาฮือฮา หลังมีคนถูกรางวัลที่ 1 8 ใบ กับกองสลากพลัส ซึ่งเป็นจำนวนเงินถึง 48 ล้านบาท ซึ่งคนที่ถูกนั้นอยู่จังหวัดปราจีนนั่นเองค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลที่ 1 48 ล้านบาทด้วยค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวค่ะ ดีใจด้วยจ้า